สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพามาพูดถึงข่าวที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก เมื่อมีการรายงานว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดจากรัสเซียอย่าง MiG 41 ได้เดินทางมาถึงประเทศไทย แล้วถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่ชื่นชอบด้านการทหาร เทคโนโลยีการบิน และผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ MiG 41 หรือที่บางครั้งถูกเรียกในชื่อว่าพักดีพีถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ MiG 31 ที่ปฏิบัติหน้าที่มานานหลายสิบปี จุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถในการบินที่มีความเร็วสูงสุดถึงระดับแมค 4 ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันอย่างมาก ความเร็วระดับนี้ทำให้ MiG 41 สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการหลบหลีกภัยคุกคามจากศัตรูได้ดีกว่า โครงสร้างของ MiG 41 ถูกออกแบบด้วยวัสดุที่ทนต่อความร้อนและแรงกดดันจากความเร็วเหนือเสียง ในขณะเดียวกันยังคงให้ความคล่องตัวในการบิน การดีไซน์ยังเน้นการล่องหนต่อเรดาร์หรือ stealth ทำให้ยากต่อการตรวจจับซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในสงครามยุคใหม่ ระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการพัฒนาใหม่ยังรองรับการทำงานในระดับความสูงมากกว่าเครื่องบินทั่วไป ทำให้มันสามารถบินขึ้นไปในชั้นบรรยากาศใกล้อวกาศได้ ด้านสมรรถนะทางการรบ MiG 41 มาพร้อมกับระบบอาวุธนำสมัยไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีระยะยิงไกลพิเศษ รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ยากต่อการสกัดกั้น นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความสามารถในการติดตั้งอาวุธเลเซอร์สำหรับการป้องกันภัยคุกคามในอนาคต เทคโนโลยีเรดาร์รุ่นใหม่ช่วยตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะที่ไกลขึ้น และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัย ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมกับจอแสดงผลที่ครอบคลุมข้อมูลการบิน การควบคุมอาวุธและสถานการณ์โดยรอบทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบควบคุมยังรองรับการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ เพื่อช่วยลดภาระงานของนักบินในระหว่างการปฏิบัติภารกิจที่ซับซ้อน การที่ประเทศไทยได้รับ MiG 41 เข้ามาถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะไม่เพียงแต่จะเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือทางเทคโนโลยีและการทหารกับรัสเซียอย่างใกล้ชิด การมีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบนี้จะช่วยยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในระดับภูมิภาค ทำให้มีความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทั้งในระยะใกล้และระยะไกลมากขึ้น อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ MiG 41 ถูกวางให้เป็นเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติการได้ยาวนานในอนาคต เทคโนโลยีที่ใส่มานั้นไม่เพียงแค่เน้นสมรรถนะการรบในปัจจุบัน แต่ยังรองรับการอัปเกรดในอนาคต เช่นการเชื่อมต่อกับระบบอาวุธใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการดัดแปลงไปสู่เครื่องบินไร้นักบินในภายหลัง สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์การออกแบบที่ยืดหยุ่นและพร้อมปรับตัวต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ในแง่ของภาพรวม MiG-41 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ก้าวไปอีกขั้น ความเร็วความสูงระบบล่องหน และอาวุธยุคใหม่ที่ติดตั้งมาทำให้มันเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศจับตามองอย่างใกล้ชิด และเมื่อมันมาถึงประเทศไทยก็ยิ่งสร้างความสนใจและการถกเถียงในวงกว้างว่าบทบาทของมันจะถูกนำมาใช้อย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ สรุปได้ว่า MiG-41 คือการผสมผสานของเทคโนโลยีล้ำสมัยกับสมรรถนะที่เหนือกว่ามาตรฐานเครื่องบินขับไล่ในปัจจุบัน การมาถึงของมันในไทยถือเป็นก้าวสำคัญที่น่าจับตามองว่าจะมีผลต่อการป้องกันประเทศและความสมดุลด้านความมั่นคงในภูมิภาคอย่างไรบ้าง ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการทหาร เทคโนโลยีการบิน และการรีวิวสมรรถนะของอาวุธยุคใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกในอนาคตครับ